โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง 15 วันนี้ต้องระวัง อาจารย์โอเล่ทำนายดวงในปี 2566 ลั่น ดาวหลายดวงจะร่วงหล่นจากท้องฟ้า แต่ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ 15 วันนี้ต้องระวังอย่างยิ่ง วันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2566 อาจารย์โอเล่เตือน ปี 2566 ระวังโรคใหม่แรงกว่าโควิด เปลี่ยนแปลงการเงินครั้งใหญ่ปลายปี แนะธุรกิจที่จะกลับมาพลิกฟื้น และให้ระวังดาวหลายดวงจะร่วงหล่นจากท้องฟ้า อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสเตือนต้นปี 2566 ภาพรวมดวงเมือง โรคระบาดเศรษฐกิจ โดยอาจารย์โอเล่เตือน ดาวมฤตยูกลับคืนเข้าราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมือง ต้องรอดาวมฤตยูก็จะกลับคืนราศีพฤษภเช่นกัน แต่ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มกราคม 2566 ต้องระวังอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวลุ่มหลง จะลงทุนอะไรต้องระวัง โดยเฉพาะปีหน้าต้นปี เศรษฐกิจประเทศต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ตั้งสติในการใช้เงินช่วง 15 วันนี้ ดาวเสาร์ทำมุมเป็นเกษตร ทำให้ธุรกิจอิฐหินดินปูนทราย รวมถึงเกษตรกรรมจะกลับมาพลิกฟื้นครึกครื้นกัน อาจารย์โอเล่กล่าวอีกว่า อีกเรื่องใกล้ตัว โรคภัยไข้เจ็บ โรคอุบัติใหม่ จะมีโรคที่แรงกว่าโควิด อยู่รอบบ้านเรา ต้องระวังไม่ให้เขาเข้ามา ขึ้นกับทุกคนไม่ได้ขึ้นกับดวงชะตา ขึ้นกับสติ การใช้ชีวิตของเราอย่างมีสุขอนามัย แต่เราหนีไม่พ้นแน่ ในวิกฤตรอบต่อไป ไม่ได้ให้ตื่นตระหนก แต่ให้ระวัง เรื่องเงินเงินทองทองเศรษฐกิจปี 2566 คุณจะได้รับเรื่องของการเงินที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ช่วงปลายปีของการเข้าสู่ระบบเงินใหม่ของโลก การเปลี่ยนแปลงการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ ในปีกระต่ายเต้นครั้งนี้เป็นต้นไป ถามว่าการเปลี่ยนแปลงการเงินที่ดีหรือไม่ ประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ แต่เราต้องปรับตัวเรื่องระบบธุรกิจเราเช่นกัน เพราะปลายปีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ 50-50 ในปีนักษัตร 2566 คือปีกระต่าย คนที่เป็นศิลปินดาราจะต้องทำใจอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องการเสียทรัพย์ โดยไม่ตั้งตัว จะมีข่าวเป็นอันมาก การถูกเอาเปรียบ การแฮ็กข้อมูล ถูกละเมิดจะเยอะกว่าเป็นประวัติการณ์ และอาจารย์โอเล่ยังเตือนอีกว่าต้องระวังการสูญเสียบุคคลที่สำคัญในช่วงต้นปี 2566 ตรงนี้ยังไม่พ้น เพราะเคยทำนายไว้แล้ว จนล่วงเข้าสู่ปี 2568 เป็นต้นไป ดาวจะเข้าที่คงเส้นคงวา ตอนนี้ดาวหลายดวงที่มีความสำคัญต่อโลกมนุษย์ใบนี้ คอยร่วงหล่นจากท้องฟ้าคงไว้แต่คุณงามความดี เพราะฉะนั้นยังต้องเฝ้าระวังเรื่องสุขภาพของผู้มีชื่อเสียงกันพอสมควร โดยอาจารย์โอเล่เคยทำนายไว้ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3คน พร้อมกับเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน ต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมไม่นานก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2 สวรรคตได้ด้วยพระชนมายุ 96 พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปี ในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองอีกก็คือ อาจารย์โอเล่ได้ทำนายไว้ว่าในอีก 7 เดือนข้างหน้า ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้น จะเกิดธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เดือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วย ซึ่งหลังจากวันนั้นที่อาจารย์โอเล่ได้ทำนาย ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้น ก็อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้บอกไป อย่าตื่นตระหนก แต่เตือนเพื่อให้เกิดสติและเฝ้าระวัง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ซึ่งในเรื่องดวงเมืองในปี 2566 นี้ โหรหลายท่านก็ออกมาพูดตรงกันเกี่ยวกับดาวมฤตยูที่ยังคงส่งผลให้เกิดโรคระบาดที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันและอากาศ ส่วนเรื่องภัยพิบัตินั้นเกิดจากราหูย้ายเข้าราศีมีน ภพวินาศไปทับราหูเดิม ทับพระศุกร์ ทับพุธเดิม ซึ่งยังอยู่ในตำแหน่งพินทุบาทของดวงเมือง มฤตยูอยู่ภพที่2 เป็นดาวบาปเคราะห์ ทำมุมเล็งไปที่ราศีตุล ซึ่งเป็นธาตุลม เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจากท้องทะเล จากน้ำ จากคลื่นลมทะเล จะเกิดขึ้นได้ ช่วงหลังจากกลางปีไปแล้ว ต้องระวังภัยทางน้ำ คลื่นลม ทะเลปั่นป่วนรุนแรง ด้านการเงินก็ยังมีปัญหาอีกหลายปี เพราะดาวมฤตยูซึ่งจะเริ่มเข้ามากลางปี 2566 และจะมีอิทธิพลถึง 7 ปี หรืออย่างน้อยก็ต้อง 5-6 ปี ซึ่งเศรษฐกิจจะคลายตัวได้ ต้องรอให้ราหูย้ายออกไป คือในช่วงเดือนตุลาคมปีหน้า ดังนั้นปลายปีหน้าก็น่าจะเริ่มหายใจหายคอได้ อย่างไรก็ดีปีหน้าธุรกิจด้านอสังหา ก่อสร้างที่ดินจะมาแรง ราคาที่ดินจะแพงขึ้น จะมีการแย่งชิงในการซื้อขายที่ดิน โดยมีนักการเมืองหนุนหลัง ในช่วงเวลาอีกปีกว่า นับจากนี้ไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำก็ต้องรับภาระหนัก ส่วนเหตุการณ์บ้านเมืองในปี 2566 นั้น นักการเมืองจะเป็นเหมือนนักกรีฑาวิ่งกันฝุ่นตลบ ใครอยู่ข้างหน้าก็จะทิ้งฝุ่นไว้ ทำให้คนข้างหลังมองไม่เห็น ช่วงกุมภาพันธ์ มีนาคม มีการเจรจาต่อรอง จากนั้นหลังวันที่ 13 เมษายนปีหน้าจะเกิดคดีความทางการเมือง เนื่องจากดาวพฤหัสซึ่งหมายถึงกฎหมาย กฎเกณฑ์ ราศีเมษเป็นเรือนของพระอังคาร อังคารกับพฤหัสเจอกัน เป็นคู่ความ เกิดอารยะขัดขืน มีการหยิบยกเรื่องกฎหมายมาสู้กัน แม้แต่ผู้นำก็โดนด้วย จากนั้นปลายปีหน้าจะเกิดการระบาดสัตว์ ส่วนการเมืองบนท้องถนนมีอยู่บ้างแต่ไม่รุนแรง สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ